สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับกับช่องของเรา Tourthaibaan นะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับผมที่จังหวัดชลบุรีตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองนะครับเป็นสะพานปลานี่นะครับสะพานปลาบ้านๆเราเนี่ยแหละแต่เขาปรับปรุงใหม่นะครับเป็นท่าเทียบเรือประมงนะครับอยู่ที่เดิม มาแล้วเจอได้เลย ทางยาวลงมา ใหม่ๆกันเลยถ้ามาถึงแล้วเนี่ยจำชื่อร้านนี้ไว้บ้านปูสีทอง สดเป็น อ่าที่นี่ไม่ได้ขายของตายนะครับขายแต่ของเป็นเท่านั้น ราคาเป็นกันเองนะครับกับบ้านปูสีทอง นะครับผมอ่ะมาดูกันว่ากุ้งเนี่ยมันเป็นสักแค่ไหนกันตัวใหญ่มากนี่นี่ โคตรใหญ่ครับผมกุ้งแม่น้ำ ใหญ่มากดิ้นปับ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 เลยเนี่ยดูดิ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  โอ้โหใหญ่จริงๆครับ สุดยอดครับ คือหลักๆเนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยเดินเข้ามาได้เลย อยู่ทางเข้าขวามือนะครับเป็นกุ้งเป็น กุ้งเป็นปูเป็น ก็มีนะครับนี่ มาได้เลย เห็นไฟหลาๆเนี่ยแวะเข้ามาได้เลยกับอะไรบ้านปูสีทองนี่นี่นี่
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
กุ้งเป็นเป็นปูม้าเป็นก็มีนะอ่าโอเค ใครจะสั่งเนี่ยสามารถสั่งได้เรามีบริการส่งผ่านห้องเย็นนะครับแป๊บเดียวได้กินแน่นอนคือหลักๆเนี่ยเขาจะเอาของเป็นเนี่ยไปน็อกน้ำแข็งนะครับแล้วก็ส่งไปให้ท่านเลย ได้กินแน่นอนครับทุกคน สดมากความสดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยสดจริงๆโอ้โหจับไม่ได้เพราะมันดิ้นหนี <laughs> แล้วที่สำคัญมีหลายไซส์นะมีหลายไซส์นะครับมีตั้งแต่ไซส์สองร้อยฝ่าสามร้อยฝ่าสี่ร้อยฝ่า เรามีบริการหมดนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับที่สะพานปลา ปรับปรุงใช้ไลใหม่ขับรถวนเข้ามาได้เลยอ่าหรือที่เขาเรียกกันแถวเนี้ยกันเขาเรียกว่าท่าเทียบเรือประมงนะฮะแห่งใหม่ มาได้เลย นี่นี่นี่ สดเป็นนะครับที่นี่มีแต่ของเป็นให้บริการ ราคาเป็นกันเองโทรได้เลยครับผมนี่เบอร์โทรก็มีอยู่ด้านนี้นะครับ จดเอานะครับผมจดเอานะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับในช่องของเราช่องอะไรเอ่ย Tourthaibaan นี่ ยังไงฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 โอเค กับช่องของเรานะครับ บ๊ายบาย